สวัสดีค่ะ ลูกค้าจ๋าวันนี้นะคะจะมาใส่วิกให้ดูนะคะสำหรับใครนะที่ยังใส่วิกไม่คล่องนะคะ ลองดูตามคลิปนี้ได้เลยค่ะเน็ตตัวนี้นะคะเอามีแถมให้ลูกค้าทุกคนเลยค่ะ ไม่ต้องซื้อเพิ่มนะคะสำหรับใครนะคะที่ผมบางหรือผมสั้นหรือผมน้อย จริงๆ ลูกค้าไม่จำเป็นต้องใส่เน็ตก็ได้ค่ะมัดผมไว้ที่ท้ายทอยนะคะ แล้วก็ใส่วิกทับได้เลยค่ะ ลูกค้าจ๋าหรือว่าจะถักเปียก็ได้ค่ะสำหรับใครที่ผมยาวแบบออม แล้วไม่อยากใส่เน็ตก็ถักเปียก่อนแล้วก็ค่อยใส่ก็ได้ค่ะ พยายามเก็บผมจริงเราไว้อยู่ในเน็ตวิกให้มากที่สุดนะคะ เวลาใส่จะได้เนียนๆนะคะ วิธีการหวีวิกนะคะ หวีจากปลายตรงนี้ก่อนค่ะ แล้วก็ค่อยๆขึ้นตรงกลางนะคะ แล้วก็หวีลงด้านล่างค่ะ จากนั้นเราค่อยหวีจากบนลงล่างนะคะ จะช่วยให้วิกอะค่ะ หวีง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่พันกันด้วยนะ วิกผมนะคะจะมีสายปรับด้านในนะคะ ลูกค้าจ๋าสามารถเลือกปรับได้เลยค่ะ ตามความกว้างของศีรษะของลูกค้านะคะ จะเป็นตะขอแบบนี้เลยค่ะ เหมือนตะขอเสื้อในนะคะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่เคยใส่วิกมาก่อนออมแนะนำลองใส่แบบไม่ปรับก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าออมอะค่ะใส่แบบไม่ปรับแล้วพอดีมากๆเลย ไม่จำเป็นต้องปรับเลยค่ะ วิธีการใส่นะคะ วางตรงหนังศีรษะตรงกลางค่ะ ไว้ตรงกลางนะคะ แล้วก็ดึงเน็ตตรงเน็ตอะค่ะให้เขาครอบกับผมจริงของเรานะคะ ที่ใส่เน็ตเอาไว้เนาะลูกค้าเนาะแค่นี้ค่ะก็คือเสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็ดึงตรงหนังศีรษะตรงกลางอะค่ะ ให้อยู่ตรงกลางจมูกเราก็ได้เนาะลูกค้าเนาะจะได้พอดีนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็หวีจัดแต่งทรงนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นเบอร์1สีน้ำตาลทองค่ะ ด้านบนนะคะ จะเป็นสีน้ำตาลดำและจะไล่ระดับลงมาเป็นสีน้ำตาลทองคือสวยมากๆเนียนมากๆนะคะ เหมือนเราแบบย้อมผมแล้วแบบเว้นโคนข้างบนไว้อะค่ะ ลูกค้าคือแบบเนียนมากๆ เป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะแล้วจะมีความแบบเป็นสไลด์ปลายนะคะ แบบนี้สไลด์ปลายตัวยูนะคะ นี่เลยสวยมากๆนะคะ ถึงออมจะผมหนาขนาดไหนนะคะ แต่ว่าถ้าเกลี่ยผมดีอะค่ะ ก็คือจะไม่พองเลยค่ะ วิกผมนะคะสามารถมัดได้ทุกแบบนะคะ ที่เป็นแบบผมยาวนะคะ เพราะว่าคิดเหมือนผมจริงเราเลยค่ะ ผมจริงเราเนี่ยค่ะ ถ้ายาวประมาณนี้เนี่ยจะมัดได้ไหมนะคะ ถ้าผมจริงเรามัดได้ วิกผมก็มัดได้เช่นกันค่ะ ลูกค้าจ๋ามัดได้นะคะ หนีบได้นะ แนะนำหนีบที่ความร้อน 140 ถึง 160 องศานะคะ ไม่แนะนำหนีบที่ความร้อนสูงๆนะสำหรับใครที่ซื้อแบบหน้าม้าไปแล้วแบบเบื่อและอยากจะติดกิ๊บขึ้นก็ได้เช่นกันนะคะ ติดแบบเฉียงๆนะคะ ไม่สามารถติดแบบตรงกลางได้เนาะเพราะว่าจะเห็นเป็นเหมือนหยิกๆตรงกลางอะค่ะ นี่เลยสวยเนียนมากๆเลยนะคะ ใครสนใจกดสั่งได้เลยขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ